เอฟ ซี ก็วันนี้ได้โอกาสมานั่งอยู่ที่อ่ามาร้านนะครับที่กระบี่ ก็เดี๋ยวแวะมากินก๋วยเตี๋ยวครับกินก๋วยเตี๋ยวที่ริมทางครับ เอฟ ซี อยู่มาร้านซอยห้านะครับมีตั้งเกาเหลาก๋วยเตี๋ยวพร้อมนะครับ เอฟ ซี นะครับ ร้านอยู่ติดถนนเลยนะครับเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวตั้งข้าวมันแล้วก็ เกาเหลากับลูกชิ้นเนื้อเปื่อยครับ เอฟ ซี น่าว่าคงจะร้อยแต่ว่าต้อง มาที่นี่ต้องรอคิวนะครับคิวยาวครับ เอฟ ซี เนี่ย ข้าวมัน อืมแล้วก็ เกาเหลานะครับ เกาเหลา อืมนี่ครับตั้ง ข้าวมันไก่ครับข้าวมันไก่เดี๋ยวร้านข้าวมัน เกาเหลาเกาเหลา เนื้อแน่นๆเลยครับเนี่ย นี่ครับมีครบเลยครับ เอฟ ซี เนี่ย มีทั้ง
สุกัญญาไม่รู้ ใช่ค่ะ ไม่พักอัน ต่อไปนะ
เช แชร์กันนะ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่อ่าวนางครับ เอฟ ซี ไม่ใช่ที่เมืองกระบี่ครับเนี่ยครับมาเจอร้านนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวริมทาง อยู่ติดกับจุดนี้เลยครับเนี่ยครับมหาราชครับ อยู่ตรงนะครับขายทุกวันนะครับ เอฟ ซี โอ้โหก๋วยเตี๋ยวอร่อยแล้วก็เกาเหลาด้วยนะครับ อยู่ในซอยนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับซอยนี้ครับที่มาเที่ยวสมัยก่อนนะครับเมื่อสมัยวัยรุ่นนะครับเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ได้ชมดูไป อยู่ติดอยู่ในซอยนี้เลยครับ เอฟ ซี แล้วอยู่ติดกับถนนสายหลักนะครับมหาราชที่จะขายทุกวันเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ เริ่มตั้งแต่ตีห้าถึงเที่ยงคืนครับ เอฟ ซี โอเคเดี๋ยวได้เดินทางกลับป่ะ คืนนะครับ เอฟ ซี โอ้โหบรรยากาศแบบ ธรรมชาติแบบชิลๆเลยดูเยี่ยมเหาหน่อยนะครับ ดูเยี่ยมเหาเมืองกระบี่นะครับยอมยามค่ำคืน ครับ กับเดี๋ยว พอดีมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวครับ เอฟ ซี เจอร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเกาเหลาร้านข้าวมันข้าวหน้าเป็ดมีพร้อมเลยครับ เอฟ ซี นะครับ อยู่ติดถนนสายหลักเลยนะครับอิมเป้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ ถนนสายหลักมหาราชซอยห้าเลยนะครับ เอฟ ซี เนี่ยอยู่จุดนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเข้าไปด้านใน นี่ครับด้านนี้เลยนะครับ อาหารอร่อยนะครับข้าวมัน ครับคืนนี้นอนนี่นะครับ เอฟ ซี เก้าบานส่วน โตแล้วก็เดียวโตเก้าบานส่วนเนี่ยครับ อืม โอเคของไหนไม่รู้ตามตรงเลย จ้าน้อง โตมากระเดียวนี้ ห้องไหนจ้า
ตัดลมใช่ไหม
ปลาลุ่ม <coughs> สามร้อยนะ คนเดียวจ้ะ อะไรนะ ได้ได้ใกล้ๆก็ได้ นี่ครับ มานอนนี่คืนนี้ครับ เอฟ ซี นี่นอนที่ ในเมืองกระบี่ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยว มาคิดกันดูว่าเดี๋ยวจะไปทำคอนเทนต์ตรงไหนดีนึกไม่ออกเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าค่อยรู้ค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวตื่นเช้าเดี๋ยวออกไปทำคอนเทนต์ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง อ่าเนี่ยครับตอนนี้ก็อยู่ที่ บ้านสวน ไม่แพงครับก็ห้องธรรมดาก็สามร้อยแอร์สี่ร้อยนะครับ เอฟ ซี นี่ จ้าจ้า เออไปตรงก็ได้นะมา ครับโอเคเนี่ยน้องบริการดีนะครับสามร้อยบาท สามร้อยบาทพอได้นอนนะครับ เอฟ ซี พอได้นอนแค่นอนดูทีวีก็โอเคครับ นี่ น้องไปส่งอีก น้องก็พูดตกใจเลยพูดหวานเจี๊ยบเลยในตัวจับโอ้โหจริงๆคนพูดหวานนี่จริงๆเลยครับ คนพูดหวานส่วนมากจะอ้วนอ้วน นะ นี่จริงๆเนี่ยครับนั่นน้องก็อยู่นะครับ พูดหวานตัวจับตะกี้โทร โทรถามที่เบอร์ตะกี้สามร้อยบาท น้องพูดหวานโอ้ตกใจเลยนี่ นึกแล้วเชียวเสียงอย่างนี้ต้องหวานแน่นอน นะครับ โอเค เดี๋ยวถอยหลังเข้าไปนะครับ เอฟ ซี โอ้ย ก็ลูกค้าเยอะนะครับลูกค้าเยอะ พอได้นอนครับสามร้อยบาท โอเคคืนนี้นอนนี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากะว่าจะไป หาคอนเทนต์ ทำ YouTube สักหน่อยนะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้า ถึงแล้วครับ จ้าขอบคุณมากครับ นี่ครับถึงห้องเลยครับพอได้นอนนะครับเอาหัว อ่าหลับโอเคแล้วครับอืมแค่นี้ก็โอเคแล้วโอเคคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ